โอเคค่ะ ตามสัญญา เราจะพาไปดูรถ วันนี้เรามายังไง
ฮอนด้า
Honda นะคะ โอเค เราก็รายการอะไรนะ กะกระปูแล้วไม่ใช่
กระโปกกระโปกลอดช่อง โอ้ยหน้าวัดด้วยนะ
โอ้ยนั่นมันอันนี้นะคะรายการกระปู
กระป๋องลอดชู กระปูลอดช่อง
กระปูเราช่องรายการดีของคุณไม่มีสาระนะคะ เพราะคนทำมันไม่มีสาระเลยนะคะ
ไม่มีดิสารเลวสารแด
สาระเลว
อะไรวะ
สาระหาไม่เจอนะคะต้องเปิดสารบัญดูนะคะ
เออ
โอเคนะ
เอาสารวันดูด้วย
มุกมุกหาอะไรก็ไม่รู้นะโอเค เดี๋ยวเราพาไปดู Honda นะคะ นี่นะคะ รถของเราเองนะคะ วันนี้เรามา Honda ไม่ใช่คันนี้ค่ะ ไม่ใช่รถเราเลยอีกนะคะ Honda เหมือนกันนะเราทำการมาด้วย Honda นะคะ น้องเกด เอ่อทักทายน้องหมาหน่อย
ปั่นฮอนด้ามาไหนวะ
น้องหมา
ไหน หลับอยู่หลับอยู่
หาย น้องหมาไม่สนใจมันเมื่อกี้แมวเมิน
ไปกวนมัน
อันนี้หมาเมินมันต่อนะคะ
มาละ
อันนี้เราก็ถึงรถเราแล้ว แต่แต่เราต้องมาดูนะคะ
ฮอนด้า
นี่ค่ะเรามาด้วย
ฮอนด้านะ
Honda เหมือนกันนะคะแต่อาจจะไม่ใช่
เออ
Honda สองสี่ประตูนะคะ เป็น Honda เปิดประทุนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจบรายการกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวติดตามได้ในโซเชียลแคมนะคะ เอ่อโอมีอะไรพูดอีกไหม ไม่ต้องพูดแล้วแหละมันเยอะเกิน
ไม่มีสวยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวส่องก่อน
สอง
เฮ้ยตั้งแต่มายังไม่ได้ถ่ายรูปเลยถ่ายแต่วิดีโอ
อืมไม่ต้องถ่ายแล้ว โอเค เย็นมากแล้วด้วย เดี๋ยวคืนนี้จะเอาลงให้ดูนะคะ
ต้องรีบกลับไปทำงาน
ทำงาน
เรา
หมดเวลาเบรก เอ่อ ติดตามรายการ อะไรนะ อีกรอบนึง
กระป๋องล่อชู่
กระปูลอดช่องนะคะ รายการดีของคนไม่มีสาระนะคะ ถ้าอยากหาสาระก็ต้องเปิดสารบัญดูนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้บ๊ายบาย
บายบาย
โอเนชิมัส
ไห